ผมสั้นๆครับ ผมอยากจะบอกว่าขอเสนอห้าเหตุผล ที่นายสุเทพเทือกสุบรรณและกปปสควรยุติการชุมนุมได้แล้วนะครับ ห้าเหตุผลที่ว่านั้นก็คือว่า ข้อที่หนึ่งครับ การชุมนุมของนายสุเทพและกปปสนั้นไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆเลยครับ แล้วก็ไม่มีผลต่อการกดดันใดๆ ต่อนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาล รัฐบาลจะได้รักษาการต่อหรือไม่ไม่เกี่ยวกับกปปสอนุญาตหรือไม่อนุญาต แต่มันขึ้นอยู่กับว่ามันมีมือที่มองไม่เห็น มีกระบวนการอำมาตย์ที่จ้องจะสอยรัฐบาล ลำพังกปปสและนายสุเทพนั้นไม่สามารถกดดันรัฐบาลใดๆได้ดังนั้น ข้อที่หนึ่งก็ควรกลับบ้านได้แล้วครับไม่มีประโยชน์อยู่ต่อสองครับ วันนี้เนี่ยนายสุเทพรู้ดีว่า มวลมหาประชาชนของนายสุเทพนั้น จำนวนเนี่ยไม่ได้สักครึ่งสักเสี้ยว ของนปชแดงทั้งแผ่นดินที่ถนนอักษะ ทั้งที่ก่อนจะมาเนี่ยประกาศนะครับ ว่าถ้าใครแพ้ใครมาน้อยเนี่ยให้กลับบ้าน แต่พอใกล้วันเนี่ยเราไม่ค่อยได้ยินสัญญาณเดิมพันแบบเดิม และวันนี้ที่สวนลุมก็พยายามแก้เกี้ยวแก้เขินทำนองว่าไม่ได้เรียกมวลมหาประชาชนมาชุมนุมใหญ่แต่เป็นการประชุมระดับแกนนำเท่านั้น ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราได้เห็นชัดว่าเวลาจะแพ้ แล้วก็ทำทีเหมือนบอลแพ้คนไม่แพ้ เหมือนนายอภิสิทธิ์ครับ อภิสิทธิ์แพ้เลือกตั้งยี่สิบกว่าปีบอกว่าแพ้เพราะคู่ต่อสู้ซื้อเสียงครับ วันนี้พอจะแพ้ว่ามวลชน หรือปวงชนชาวไทยที่เขาโหยหาการชุมนุมที่เป็นประชาธิปไตยมาอยู่ที่ถนนอักษะ เห็นท่าจะแพ้เขาบอกใหม่ครับบอกว่าแพ้เพราะมีการขนต่างด้าว มีกองกำลังติดอาวุธจากต่างด้าวเข้ามาร่วมปะปนกับการชุมนุม ผมขอเรียกร้องนะครับว่าควรจะเลิกได้แล้วครับวาทกรรมแบบที่จ้างคนไปตะโกนในโรงหนังว่าปรีดีฆ่าในหลวง วาทกรรมที่สร้างความเกลียดชังและก็แบ่งแยกประชาชน นี่เป็นวิธีคิดแบบประชาธิปัตย์สไตล์นะครับคือคิดแบบนี้เนี่ยเลยทำให้แพ้เลือกตั้งมายี่สิบกว่าปี เหตุผลข้อที่สามครับ ที่นายสุเทพควรจะเลิกการชุมนุมก็คือว่า เดินไปเดินมานายสุเทพก็มุกแป๊กนะครับคือหมดมุกไม่รู้จะไปที่ไหน หน่วยงานราชการ จะรายกระทรวงก็ตามแต่หรือหน่วยงานอื่นๆก็ตามแต่ไปมาสี่ห้าเที่ยวนะครับกระทรวงการคลังเนี่ยไปจนยามจำหน้าได้ครับ แล้วพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความพยายามในการไปวางบิน ในจังหวะที่ม็อบนั้นใกล้จะเลิก แล้วตอนแรกนี่ก็ไปน่ากลัวนะครับ หลังๆเนี่ยไม่น่ากลัวครับน่าสมเพชคือเขาไม่เปิดประตูให้เข้าก็พยายามล้วงมือเข้าไป ข้ามรั้วไป ได้มาลัยมาพวงหนึ่งก็ดีใจกันทั้งคณะ ได้กาแฟมาถ้วยหนึ่งก็ดีใจ ฉะนั้นอย่าได้ทำตัวแบบพระเอกลิเกตกอับ หมดมุกก็เลิกครับก็กลับบ้าน แล้วหน่วยงานราชการทั้งหลายเขาก็ไม่สนใจต่อคำประกาศหรือท่าทีใดๆของกปปสนะครับ ข้อที่สี่ที่นายสุเทพควรกลับบ้านครับ ก็คือหมดความชอบธรรม เป็นโมฆะบุรุษครับแนวการต่อสู้นั้นมันขัดรัฐธรรมนูญ เรียกร้องให้เกิดสูญญากาศให้บ้านเมืองถึงทางตันเพราะฉะนั้นอย่าไปกล่าวอ้างเลยครับว่าแนวการต่อสู้เทียบเคียงกับมหาตมะคานธี เพราะแม้เพียงปลายเล็บเนี่ยก็ไม่ได้นะครับของมหาตมะคานธี ข้อที่ห้าที่นายสุเทพควรเลิกโดยด่วนซึ่งเป็นข้อสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ ทุกวันนี้ครับการชุมนุมทางการเมืองของกปปส สร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจรวมของประเทศวันละ หนึ่งหมื่น ล้านบาท ก่อนหน้านี้ผมเคยแถลงว่าตัวเลขความเสียหายที่นับมาได้เนี่ยห้าแสนล้านนะครับ บัดนี้เลยจากห้าแสนล้านครับเป็นมูลค่าความเสียหายล้านล้านแล้วนะครับ อนุมานลองเปรียบเทียบนะครับถ้ารัฐบาลได้รับการอนุมัติให้กู้เงินสองล้านล้านเพื่อพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งของประเทศนายสุเทพเอาเงินครึ่งหนึ่งของสองล้านล้านก็คือล้านล้านเนี่ย เหมือนไปทิ้งน้ำไปเผาไฟ ไปละลายหายสิ้นไปหมด อันเป็นงบประมาณของชาติที่มาจากภาษีอากรของพี่น้องประชาชน ดังนั้นมูลค่าความเสียหายกว่าล้านล้านที่เกิดขึ้น ควรจะยุติการชุมนุมได้แล้วครับปล่อยให้องค์กรอิสระเขาทำหน้าที่ของเขาไป ประเด็นต่อเนื่องกันนะครับ เมื่อคืนนี้คุณสุเทพก็ไปพูดกรณีที่สาวทอมครับที่ไปเป่านกหวีดใส่นายกรัฐมนตรีที่เขาค้อเพชรบูรณ์คนลืมไปแล้วครับ ว่าสาวทอมคือใครก็คือนางสาวพัชรนันท์หลีล้วน ก็ไปกล่าวอ้างว่ามีการยิงรถ กระจกแตกมีรอยยิงรอยถูกทำร้ายร่างกาย คุณสุเทพขึ้นเวทีเมื่อวานนี้บอกว่าประนาม กระบวนการของนายกยิ่งลักษณ์ ที่ไปทำร้ายคนที่เห็นต่างทางการเมืองเขาใช้คำว่าประนามกระบวนการนะครับ ผมก็ขอใช้คำแบบเดียวกันเนี่ยครับว่าผมขอประนาม กระบวนการแบบประชาธิปัตย์กระบวนการแบบกปปส ที่พยายามจะจับทุกเรื่อง โยนใส่รัฐบาลโยนใส่นายกรัฐมนตรี ผมว่าไม่มีใครผูกใจเจ็บอาฆาตเลยล่ะครับเพราะถ้ายึดบนตรรกะว่าใครเป่านกหวีดใส่นายกรัฐมนตรีต้องถูกรุมทำร้าย ผมว่ามันมีคนที่สมควรจะถูกทำร้ายเนี่ยมากกว่าสาวทอมอีกเยอะครับ เพราะฉะนั้นนายสุเทพต้องคิดนะครับว่าใครเป็นคนไปหยิบเอาสาวทอมคนนี้ขึ้นมาเป็นวีรบุรุษวีรสตรี การมอบนกหวีดทองคำเนี่ยเป็นการส่งเสริมให้คนใช้ความรุนแรงในสังคมการเมืองหรือไม่ นายสุเทพเคยประกาศเชิดชูมือปืนป๊อปคอร์นนะครับ เคยถึงขั้นข่มขู่ท้าทายว่าเสื้อแดงมาได้เลยพ่อค้าป๊อปคอร์นคั่วข้าวโพดรออยู่ วันนี้พอมีคดีนายสุเทพเคยยื่นมือไปช่วยหรือไม่ นี่เป็นตรรกะวิธีคิดเค้าโครงความคิดของนายสุเทพ ซึ่งผมขอประณามว่าบุคคลที่ควรได้รับการประณามจากการใช้ความรุนแรงทางการเมืองมากที่สุดไม่ใช่รัฐบาลไม่ใช่ใครเลยครับแต่คือนายสุเทพเทือกสุบรรณ อย่างไรก็ตามครับ ก็ขอให้สาวทอมนั้นเดินหน้าสู่กระบวนการ ขอความเป็นธรรม จะขอตำรวจไปดูแลให้ตำรวจเร่งรัดคดีนั้นเข้าใจว่าเจ้าที่ตำรวจและรัฐบาลก็ยินดีให้ความช่วยเหลือต่อไปแต่อย่ามากล่าวหากันโดยไร้และปราศจากซึ่งหลักฐาน และก็ขอประณาม การหาประโยชน์ทางการเมืองประณามการใช้ความรุนแรงของนายสุเทพเทือกสุบรรณที่อย่างน้อยมี สองสาม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าพยายามเชิดชูคนใช้ความรุนแรงและมีการประกาศเกียรติคุณกัน นี่เป็นสองประเด็นนะครับที่ผมได้นำเรียนในวันนี้แล้วก็คาดหวังนะครับว่าการชุมนุมของนปชแดงทั้งแผ่นดินวันนี้ที่ถนนอักษะนั้นจะไม่มีมือที่สามไปปั่นป่วนไปสร้างสถานการณ์ ขอให้คนที่อยู่ในสวนลุม จะมีกี่สิบกี่ร้อยก็อยู่ในนั้นครับไม่ต้องออกมา ขอให้ทหารที่ไปปฏิบัติหน้าที่ทั้งกลุ่มพลังมวลชนทั้งสองฝ่ายปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นกลางตรงไปตรงมา และช่วยตรวจตราไม่ให้มือที่สามเท้าที่สี่เข้าไปสร้างสถานการณ์เพราะสถานการณ์ขณะนี้เปราะบางชนิดที่เรียกว่าเหมือนโยนเข็ม แล้วสะเทือนถึงดวงดาวอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกฝ่ายต้องช่วยกันนะครับไม่ยั่วยุไม่สร้างสถานการณ์หรือเป็นการสร้างปัจจัยที่เอื้อไปสู่การใช้ความรุนแรง แล้วก็ขอให้ประชาชนกลุ่มพลังการเมืองทุกป้อมค่ายที่ออกมานั้นได้ทำหน้าที่ของตนเองอย่างดีที่สุดแล้วไม่นำความรุนแรงมาเป็นปัจจัยไปสู่การประสบความสำเร็จต่อการชุมนุมทางการเมืองครับผมมีประเด็นนำเสนอในวันนี้เพียงเท่านี้ครับ ก็เดี๋ยวพบกันนะครับตอนบ่ายๆเย็นๆที่อักษะนะครับกราบขอบพระคุณครับ